สวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ มาพบกับ Krupop อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ Krupop ก็จะมีบทเรียนใหม่มานำเสนอนะคะ ที่ชื่อเรียกว่าอ่านคล่องร้องเล่นเรื่องเย็นๆนะคะอ่าบทอ่านคล่องร้องเล่นเรื่องเย็นๆจะเป็นยังไงนะนะคะอ่า Krupop จะให้นักเรียนนะคะ มาอ่านบทอ่านอ่านคล่องร้องเล่นมาพร้อมกับ Krupop นะคะอ่าก่อนอื่นนักเรียนนำหนังสือภาษาพาทีมา แล้วเปิดไปที่หน้า สิบสาม นะคะ แล้วมาฝึกอ่านพร้อมกับ Krupop นะคะ อ่านคล่องร้องเล่น เย็นเย็น โป๊กเป๊กกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้ง น้ำแข็งอร่อยจริง ขอกินอีกหน่อย ลูกช้างชอบกินน้ำแข็งกด ราดน้ำแดงสีสดชื่นใจไม่น้อย ขออีกขออีกช้างชอบ เย็นเย็นกรอบกรอบอร่อยอร่อย เด็กๆได้อ่านบทอ่านอ่านคล่องร้องเล่นเรื่องเย็นๆกันแล้วใช่ไหมคะค่ะ ครูป๊อปก็จะมีงานให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนไปทำในหนังสือทักษะภาษา หน้าที่เก้าข้อที่สิบเอ็ดใหญ่ ให้นักเรียนคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด ในบทอ่านเรื่องเย็นๆนะคะสำหรับวันนี้ Krupop ต้องขอลานักเรียนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ